นะคะเพื่อนๆวันนี้กับข้าว มีแตงนะคะผักสดก็มีแตงชะอมผักชีลานะคะ อันนี้ผัดคะน้าใส่ปลากระป๋อง นี่น้ำพริกหนุ่มนะคะใส่กลิ่นแมงดา น้ำพริกกะปิ แมงดานะคะ ตำแตงใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าเป็นขวดแซ่บๆเลยกินเลยลูก เอิร์ธกินเลย ซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ ผัดแตงใส่ไข่ ทำกินเองง่ายๆแต่อร่อยนะคะ กินเลย
ลองป่ะ
ถ่ายเห็นเลยกำลังกินนะคะ
เอาป่ะเอาไหมไม่ลองอันนี้พี่ผัดให้พี่แจ็ค
คะน้าใส่ปลากระป๋อง
อร่อยลอง
อร่อยอร่อย เข้มข้น
นะ
เมนูน้ำพริกนะคะ พริกกะปิ แซ่บๆเลย ตำแตง ตักเลยเอิร์ธลอง ผัดแตงนี่หรอผัดแตงใส่ไข่อะ <laughs> ใส่น้ำพริกหน่อยๆอร่อย กินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่
อุ่นไม่ร้อนแล้ว อุ่นยังไงวะเนี่ย
ข้าวหอมมะลิ
แป๊บนึงเอาวะ
ต้มตำ
ส้มตำแซ่บมากแซ่บเวอร์
ตำกินเองนะคะใส่น้ำปลาร้า แซ่บๆ
โอ้
ชะอมสด อ่อนๆเลย ผักชีลา ผักสดแตงกวานะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะทำกินเองง่ายๆแต่อร่อย
เนี่ย กินเลย แต่กิน
ใส่กลิ่นแมงดานะคะ น้ำพริกหนุ่มก็ใส่กลิ่นแมงดา หอมๆ แซ่บๆไงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจรุ่งนภาแฟมิลี่ทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณนะคะ
ขออนุญาตไปกินข้าวก่อน
ที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจกิน ทานข้าวกันค่ะ